ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตของชาวบ้าน ที่ยากจนข้นแค้น ถูกนายเงินเอารัดเอาเปรียบ ขูดรีดจนหาทางออกไม่ได้ จนต้องขายลูกสาวใช้หนี้ จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่งชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับกำลังกายและกำลังสมอง สุดแต่ใครจะนำพาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไร เธอดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับชีวิตตนเองและครอบครัว แม้ว่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยยากสักเพียงใด ลำบากแค่ไหน ถูกกดขี่ทางเพศขนาดไหน เธอก็ไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดสุขสบายก็พอแล้ว เธอจะสร้างชีวิตของตนเองไปได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วสุดท้ายจะมีใครมาร่วมสร้างชีวิตกับเธอหรือไม่ เชิญไปติดตามค้นหาได้ใน สร้างชีวิต คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง สร้างชีวิต
พี่ช่วงไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าของเรไลมาแล้วเหรอคะ
อืมได้แล้ว
ให้ใครเข้าไปเอาในโรงแรมคะ
ก็ให้เพื่อนเขาเข้าไปเอามา
ทางโรงแรมอ่ะเขาให้เช็คเอาท์เหรอคะ
ให้สิก็เอาบัตรประชาชนของเลไลไปยืนยันแล้วไม่ให้ได้ยังไงกันล่ะฮะ
อืม นั่นไง เรไรเดินออกมาแล้วค่ะ
เลไล เลไล
มาแล้วค่ะ
เออยกอะไรมาล่ะนั่นน่ะฮะ
บัวลอยไข่หวาน
เออ
ของชอบของพี่ช่วงไงคะ
หืม
นี่ค่ะ พี่ช่วงลองทานดูนะคะว่าอร่อยสู้ที่พี่ช่วงน่ะเคยซื้อทานเป็นประจำได้หรือเปล่าอ่ะนี่ค่ะ ของพี่ช่วงและนี่ของพี่มาลีนะคะ
อืม
หืม หอมนะคะพี่
อืมน่ากินมากเลยนะแม่เลไล
พี่ช่วงลองทานดูก่อนนะคะบางทีมันอาจจะสวยแต่รูปจูบไม่หอมก็ได้ค่ะ
<laughs> ไหนไหนขอลองตักกินดูหน่อยสิ ชวนกินเหลือเกินหึ สีสันสวยมากนะเนี่ย โอ้มีทั้งสีขาวของเผือก สีเหลืองของฟักทองแล้วก็มีส้มของมันเทศเออแล้วนี่สีม่วงนี่เออดอกอัญชันหรือเปล่าหืม
เออนี่ไม่ใช่หรอกค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นอะไรล่ะ
มันเทศสีม่วงยังไงล่ะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอจ๊ะ
ค่ะพี่มาลีลองตักทานสิคะ
จ้ะจ้ะ อืม
เป็นไงคะ
อืม
อืมอืม
อืมอืมอืม
ไม่อร่อยก็บอกตามจริงนะคะ ไม่ต้องรักษาน้ำใจฉันละค่ะ
อืมมีอีกถ้วยไหมเลไลฮะ
อืม อะไรกันพี่ช่วง
หืม
เพิ่งจะตักกินไปช้อนเดียวถามหาถ้วยที่สองแล้วหรือไง
<laughs> ก็มันอร่อยเหลือเกินนี่นะหอมกะทิเหลือเกินเนื้อแป้งก็นุ่ม กัดแป้งเหมือนไม่ได้กินแป้งแต่กินเนื้อเผือกกินเนื้อฟักทองกินเนื้อมันเทศมากกว่านะจ๊ะอืม
อืม
อืม
อืมอืมจริงด้วย อร่อยมากๆเลยล่ะ
เออ
แบบเนี้ย เปิดร้านขายขนมบัวลอยไข่หวานได้แล้วล่ะเลไลไข่ก็ไม่คาว หอมหอม
อืม
อร่อยก็ทานเยอะๆนะคะยังมีอยู่เต็มหม้อเลยค่ะ
อืม อ้าว <laughs> แล้วเลไลล่ะจ๊ะไม่กินด้วยกันหรือไง
<laughs> ฉันทำไปกินไปจนพุงกางแล้วล่ะค่ะ
โอ้จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
<laughs> จริงๆค่ะพี่ช่วงไม่ต้องห่วงนะคะฉันเป็นคนทำยังไงเสียก็ต้องชิมก่อนใครเพื่อนอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืมอืมแบบนี้นี่ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะนะ ฉันเปิดร้านให้ขายบัวลอยไข่หวานเอาไหมเหรอ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะแต่ฉันยังไม่อยากทำค่ะ
อ้าวทำไมล่ะ
ฉันอยากจะไปอยู่กับพ่อแม่มากกว่า
อ๋ออืมเหรอจ๊ะ
ค่ะ
แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะฮะ
ก็
คงอีกเดียวนะคะอ๋อวันนี้พี่ช่วงว่างหรือเปล่าคะ
อืมว่างว่างอืม มีอะไรเหรอจ๊ะ
คืออยากรบกวนพี่ช่วง ช่วยส่งจดหมายเนี่ย ให้หน่อยนะคะ
อ๋อจดหมายเหรอจ๊ะ
ค่ะมันเป็นเอกสารสำคัญนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องลงทะเบียนการสูญหายด้วยนะเนี่ย
ค่ะ
จะให้ส่งไปที่ไหนล่ะ
ส่งไปให้คุณลุงสมพรนะคะ
อ๋อได้สิจ๊ะได้ได้เอกสารใส่ซองเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ยังค่ะ ฉันเอาไว้ใต้กระเป๋าเสื้อผ้าใบที่พี่ช่วงเอามานั่นแหละค่ะ
อ้าว มีเอกสารสำคัญอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าใบนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ตาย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 แล้ว
อ้าวทำไมคะ
มันอาจจะสูญหายไปแล้วก็ได้นะแม่เลไล
ว่ายังไงนะคะพี่ช่วง หายเหรอคะ
ใช่ใช่ เอ้ย ก็แม่เลไลไม่ได้พักที่โรงแรมมาหลายคืนแล้วนี่นะ แม่บ้านของโรงแรมเขาเข้าไปทำความสะอาดทุกวัน แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีพนักงานของโรงแรมคนไหนร่วมมือกับคนของเศรษฐีหน้าเลือดนั่นด้วยหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ย พวกเขาอาจจะหาทางเข้าไปรื้อค้นข้าวของในกระเป๋าของแม่เลไลแล้วก็ได้นะเนี่ย
ตายละ
โอ้ยงั้นเร็ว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 แม่เลไลรื้อออกมาดูสิว่าเอกสารที่ว่าเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า
ค่ะค่ะ
เป็นไงเรไรเจอไหมเอกสารที่ว่านะฮะ
อ๋อ นี่ค่ะ เจอซองสีน้ำตาลที่ใส่เอกสารแล้วล่ะค่ะพี่มาลี
โล่งอกไปที นึกว่าหายไปซะแล้ว
เดี๋ยวยัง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 โล่งอกไม่ได้ดอกมาลี
อ้าวทำไมล่ะพี่ ก็เจอซองเอกสารแล้วไง
เจอซองเอกสารก็จริงแต่ในซองนั้นน่ะเอกสารอยู่ครบหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลย เออแม่เลไลเปิดซองเปิดซองเร็วๆเอกสารเนี่ยเอามาตรวจดูซิว่ามันอยู่ครบหรือเปล่าข้างในน่ะ
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะเปิดซองตรวจดูเอกสารเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เป็นยังไงแม่เลไลมีเอกสารอะไรหายไปมั่งหรือเปล่าฮะ
ไม่มีค่ะ ทุกอย่างอยู่ครบ
เอ๊ะ นั่นมันเหมือนเอ่อโฉนดหรือยังไงกัน
ค่ะ มันเป็นโฉนดทั้งหมดค่ะ เกือบเกือบจะห้าสิบเจ้า
เอ๊ะโฉนดของใครเหรอนั่นน่ะ
เป็นโฉนดของชาวไร่ชาวนาที่บ้านนา บ้านเกิดของฉันเองนะคะ
แล้วโฉนดพวกนั้นมันมาอยู่ในมือของเลไลได้ยังไงกัน
คือว่าฉันฉันขโมยมาจากบ้านเศรษฐีหน้าเลือดนั้นค่ะ
เออฮะ
ว่าไงนะ
เออว่ายังไงนะ
ตายตายตายแล้วตาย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 แล้ว เรไรไม่กลัวติดคุกเหรอคะโอ้ยแค่คิด พี่ก็อยากจะเป็นลมแทนเรไรแล้ว
พวกเขาไม่กล้าผิดกับฉันแล้วค่ะพี่มาลี
ทำไมล่ะฮะ
ทำไมถึงได้มั่นใจนะเฮ้อเรไล
ก็พวกเขาไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าของพวกนี้เป็นของพวกเขานี่ค่ะ
เอ๊ะมันยังไงกันล่ะเนี่ยไม่มีหลักฐานหลักฐานอะไรเหรอ
ก็หนังสือกู้ยืมแล้วก็หนังสือ โฉนดที่ดินยังไงล่ะคะพี่ช่วง
อ้าวเศรษฐีนั่นไม่ได้ทำหนังสือขึ้นมาหรอกเหรอ
ทำค่ะแต่ทำหลอกๆเอาไว้ซึ่งผิดกฎหมาย เพราะว่าดอกเบี้ยของเขานี่น่าเลือดเหลือเกิน ถ้าเรื่องเนี่ยรู้ถึงตำรวจ พวกเขาก็ต้องโดนเล่นงานเหมือนกันเผลอๆอาจจะต้องติดคุกด้วยนะคะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วในนี้มีหนังสือสัญญาอะไรที่ว่าหรือเปล่าล่ะฮะ
มีทุกอย่างครบค่ะ ในโฉนดที่ดินเนี่ยนะคะจะมีหนังสือสัญญากู้ยืมเงินและก็หนังสือจำนองโฉนดที่ดินด้วยค่ะ ฉันทำงานให้เขาฉันก็เลยรู้ทุกเรื่องค่ะ
แล้วเลไลขโมยมาได้ยังไงกัน หรือว่าพวกเขา เอ่อวางให้เห็น หรือว่าไว้ใจเลไลให้จัดการเรื่องโฉนดที่ดินพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
เปล่าแล้วค่ะ โฉนดที่ดินพวกนี้ เศรษฐีให้เมียใหญ่ของเขาไปเก็บไว้ในตู้เซฟในห้องนอนเมียใหญ่เขานะคะ
อ้าว แล้วเลไลเข้าไปขโมยมาได้ยังไงกัน
นั่นน่ะสิเรไรเอามาได้ยังไง หรือว่าเรไรสามารถเข้าออกห้องนอนของเมียใหญ่เขานะฮะ
ค่ะ เรไรเนี่ยมีสิทธิ์เข้าไปทำความสะอาดในห้องเมียใหญ่ของเศรษฐีนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์จัดการทุกอย่างในห้องนอนนั่น เรไรก็เลยรู้ว่าโฉนดที่ดินอยู่ในตู้เซฟ
รู้แต่ถ้าไม่มีกุญแจเปิด ก็ไม่มีประโยชน์จริงไหม
ค่ะ ก็อาศัยที่เศรษฐีกับเมียใหญ่ไปงานเลี้ยงที่หาดใหญ่หลายวัน เรไรก็เลยเอากุญแจตู้เซฟไปไขค่ะ พอดีเรไรเห็นเมียใหญ่ของเขาเอากุญแจตู้เซฟวางไว้ตรงไหนนะคะ
มิน่าล่ะ เรไรถึงขโมยของสำคัญขนาดนี้มาได้ ป่านเนี้ย พวกเขาไม่บ้าตายแล้วเหรอ พี่ช่วงว่า พวกเขาน่าจะรู้เรื่องนี้หรือยังคะ
เออไม่รู้สิอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ไขตู้เซฟดู แล้วเลไลมากรุงเทพเนี่ยก็ได้รับอนุญาตจากเศรษฐีนี่นาไม่ได้หนีมาอาจจะยังไม่มีใครสังเกตหรือว่าสงสัยก็ได้นะ
เออหวังว่า
หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะ
ค่ะเรไรก็หวังเอาไว้อย่างนั้นเหมือนกัน
ถ้างั้นเลไลก็ไปเขียนจดหมายบอกรายละเอียดให้คุณสมพรเข้าใจนะ แนบไปกับเอกสารพวกนี้แล้วจ่าหน้าซองถึงที่อยู่ของคุณสมพร เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่ไปรษณีย์ให้
ค่ะถ้าอย่างนั้นรอเดี๋ยวนะคะพี่ช่วง
เออจ้าจ้าจ้าไปไปไปจัดการให้เรียบร้อยเลย
ค่ะพี่
เรไรเนี่ยกล้าหาญชาญชัยจริงๆนะพี่ว่าไหม
อืมอืมอืมนางคงจะเคืองแค้นเศรษฐีหน้าเลือดมากๆล่ะ ไม่อย่างนั้นนางก็คงจะไม่ทำอย่างนี้ดอก และนางก็อยากจะช่วยพวกชาวนาที่บรรณา ให้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี่ด้วยแหละ
ค่ะ
เอาเอากินบัวลอยต่อเถอะยังอุ่นๆอยู่เลยเนี่ย
ค่ะพี่
พี่ช่วงคะ
หืมอ๋อเรียบร้อยไหมเอ่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ
อืมโอ้ซองหนาจังเลย
ก็มีเอกสารทั้งหมดเกือบห้าสิบชุดนี่คะ
อืมฉันจะไปลงทะเบียนที่ไปรษณีย์ให้นะ
เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันออกค่าส่งให้เอง
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ อย่างน้อยๆฉันก็จะได้มีส่วน ได้ช่วยเหลือชาวนาด้วยยังไงเล่า
อ๋อจะเอาอย่างนั้นเหรอคะ
อืม ค่าส่งไม่เท่าไรหรอก อย่าห่วงเลยนะเลไล
งั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ช่วง
อ่าจ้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 า งั้นฉันจะไปส่งให้เดี๋ยวนี้แหละนะ
ให้เรไรไปด้วยไหมคะ
โอ้ไม่ต้องหรอกเลไล เลไลไม่จำเป็นต้องออกไปไหนทั้งนั้นแหละมันอันตรายนะ
ค่ะพี่
อ่ะ เดี๋ยวมาไปรษณีย์อยู่แถวแถวนี้แหละ
ค่ะ
ผล
อ๋อ ว่าไงพี่ดี
เป็นไงมั่ง พี่หลวงใช้ให้สะกดรอยตามแม่นั่นไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วแม่นั่นล่ะ ไม่ได้มาด้วยเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ
เปล่า แล้วเธอกลับมาทำไมฮะ
คืออ้าวแล้วพี่จะให้ผมอยู่ที่นั่นอีกทำไมเล่า
ก็จับตาดูความเคลื่อนไหวของแม่นั่นนะสิถามได้
เอานะผมมีเหตุผลของผมก็แล้วกันนะเออแล้วเนี่ยนายหัวอยู่บนบ้านหรือเปล่า
อยู่จะขึ้นไปรายงานอะไรพี่หลวงฮะ
เอานะขอผมขึ้นไปหานายหัวก่อนเถอะ
ก็ขึ้นไปสิยะ ไม่ได้ห้ามสักหน่อย
ไปเว้ยทม
ครับลูกพี่
นี่ผล
อ่ะฮะ
เดี๋ยวลงมาแล้วอ่ะ ไปหาพี่ที่บ้านพักหน่อยนะ
แล้วจะให้ไปหาทำไมอ่ะ
เฮนนาใช้ให้ไปหาก็ไปเหอะ
เออก็ได้เดี๋ยวจะไปหา
อืม
เชิญครับแม่กลาง
อืม ขอบใจ
แม่กลางมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าใครกลับมาแล้ว
อ๋อ ในพูนผลกับในทม
นั่นแหละ น้องชายฉันกลับมาจากกรุงเทพแล้ว แต่ว่าไม่มีแม่นั่นตามมาด้วยเลย
โชคดีนะ ที่ไม่มีเรไรตามมาด้วย เพราะถ้าเห็นเรไรตามกลับมาแล้วก็ นั่นก็หมายความว่าเรไรหนีไปไม่รอดนั่นเอง เราภาวนาขอให้เรไรหนีพ้นเงื้อมมือของนายหัวให้ได้ เราอยากเห็นเธอมีความสุข กับสิ่งที่เธอเลือก ในเมื่อเธอไม่ต้องการอยู่กับนายหัว เธอเห็นที่นี่เป็นขุมนรก และจะอยู่ไปทำไมล่ะ มันก็ถูกต้องแล้ว ที่เธอต้องหาจังหวะหนีเข้ากรุงเทพ เวลาหลายปีที่เธออยู่กับนายหัว ได้ชดใช้เกินกว่าที่นายหัวเอาไปสิ มันคุ้มเกินคุ้มแล้ว กับการที่นายหัวได้ครอบครองในตัวของเธอ เรไรพูดถูกต้องแล้ว ว่าเธอได้ปลนเปลือความใคร่เกินพอแล้ว และต่อไปนี้ ก็เป็นชีวิตที่เป็นอิสระเสรีของเธอสักที
นายชัย
อ่ะครับแม่กลาง
อมยิ้มทำไมฮะ
อ๋อ <laughs> เปล่าไม่มีอะไรครับ
นายดีใจใช่ไหมที่ไม่เห็นแม่นั่นกลับมาด้วยนะฮะ
โธ่แม่กลางครับ ผมจะดีใจได้ยังไงล่ะครับ แม่น้อยเป็นเมียของนายหัว ผมก็อยากจะให้แม่น้อยกลับมาเป็นที่รักของนายหัวตลอดไปอยู่แล้ว
หมั่นไส้นักเชียวคำก็ที่รักสองคำก็ที่รัก
อ้าว แม่กลางก็รู้ดีไม่ใช่เหรอครับว่า แม่น้อยเป็นที่รักที่สุดของนายหัวน่ะหรือแม่กลางแกล้งไม่เข้าใจไปซะอย่างนั้น
พอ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 ละไม่ต้องตอกย้ำความเจ็บช้ำใจให้ฉันนักหรอก
<laughs> ผมขอโทษครับ ถ้าคำพูดของผมทำให้แม่กลางเจ็บช้ำน้ำใจ
มีใครไม่เจ็บช้ำน้ำใจมั่งล่ะฉันเป็นเมียคนหนึ่งของพี่หลวงเหมือนแม่นั่นนะแต่พี่หลวงก็ไม่เคยมาหาฉันเลย แม่เล็กก็อีกคนพี่หลวงทำเหมือนไม่มีพวกฉันอยู่แล้วอย่างนั้นแหละ หลายปีที่ผ่านมาพี่หลวงคลุกอยู่กับแม่นั่นทุกคืนกลางวันยังคลุกด้วยกันอีกแน่มันน่าแค้นเคืองนัก
อืม <laughs> ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าแม่น้อยไม่กลับมา ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแม่กลางกับแม่เล็กถูกต้องหรือเปล่าครับ
นายอยู่เบื้องหลังแม่นั่นใช่ไหมฮะ
แม่กลาง ทำไมถึงกล่าวหาผมขนาดนี้เลยครับ
แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะ
โอ้ยไม่จริงเลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น การไปของแม่น้อยก็ได้รับอนุญาตจากนายหัว แล้วนายหัวก็เป็นคนสั่งให้ผมเนี่ย ขับรถไปส่งแม่น้อยที่สถานีรถไฟเอง ผมไม่ได้อาสาไปเองสักหน่อย <laughs> และอย่างเงี้ย แม่กลางจะมากล่าวหาผมอย่างนั้นได้ยังไง
เอาล่ะเอาล่ะฉันขอโทษก็ได้ไม่เจตนาจะว่านายน่ะ
<sighs>
ขอโทษแล้วยังไม่หายเคืองอีกหรือไง
แหมก็มันกล่าวหากันเกินไปนี่ครับ
ฉันขอโทษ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 พอใจหรือยังล่ะฮะ
เออแล้วแม่กลางมีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีผมจะขอตัวทำงานก่อน
นายไล่ฉันเหรอไงเนี่ย
โอ้เปล่าครับคือผมจะทำงานต่อต่างหากนะ
เออเออฉันไปก็ได้ <laughs> หมั่นไส้นักเชียวนึกว่าตัวเองเป็นที่ไว้ใจของพี่หลวงก็เลยลำพองตัวใช่ไหมล่ะเชอะ
เฮ้ย น่าเบื่อสิ้นดีเลย วันๆมีสมองไว้คิดแต่เรื่องไม่เป็นเรื่อง <laughs> ถ้าจะสมองกลวงนะเนี่ย
นี่ พวกแกสองคนกลับมายังไงฮะ
ก็นั่งรถไฟกลับมาครับนายหัว
ผมก็เหมือนกันครับ เราสองคนน่ะตีตั๋วรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงกลับมากันครับ
เออ ฉันรู้แล้วว่าแกน่ะนั่งรถไฟกลับมา แล้วกลับมาทำไม งานที่ฉันสั่งไปให้ทำน่ะเสร็จแล้วหรือไงวะฮะ
เสร็จแล้วครับนายหัว
เสร็จยังไง แล้วไหนล่ะ แม่เรไรเหรอ
อ้าวแม่น้อยทำไมครับ
อ้าว พวกแกกลับมา แล้วแม่เรไรของฉัน
แม่น้อยก็อยู่กรุงเทพน่ะสิครับนายหัว
เฮ้ย นี่แกปล่อยให้แม่เรไรอยู่กรุงเทพตามลำพังหรือไงวะ
ไม่ได้ปล่อยครับแต่ไม่รู้ว่าแม่น้อยหายไปไหนนะครับ
ว่าไงนะ เมื่อกี้ที่แกพูดว่าอย่างไงไอ้ผล
ผมบอกว่าแม่น้อยอยู่กรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าแม่น้อยไปไหนแล้วครับ
ฉันสั่งให้พวกแกไปทำอะไรที่กรุงเทพฮะทางอะไร
ก็ ก็ให้สะกดรอยตามแม่น้อยไปกรุงเทพครับ
อ่ะ ความจำแกไม่ได้เสื่อมนี่หว่า แล้วไง ทำไมไม่สะกดรอยตามต่อไป เสนอหน้ากลับมาทำไมวะ
เออ
ฮะ
คือก็ไม่รู้จะตามหาแม่น้อยได้ที่ไหนแล้วนี่ครับพวกเราเฝ้ามองแม่น้อยที่โรงแรมแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นแม่น้อยออกมาสักที จนในที่สุดพวกเราก็ลงความเห็นว่าแม่น้อยได้ไปจากโรงแรมนั่นแล้ว พวกผมก็เลยตัดสินใจกลับมาครับยายในหัว
ไอ้บ้า บัดซบที่สุด เลี้ยงเสียเข้าสุดจริงๆพวกเอ็งนี่มันไม่ไหวเลยเว้ย
โอ้แต่นายหัวครับพวกผมทำสุดความสามารถแล้วนะครับนายหัว
ไป ไป แกจะไปตายที่ไหนก็ไป ใช้งานพวกแกแค่นี้ไม่ได้กว่า ไปสิโว้ย
ว้าย
หน้ามองหน้าอยู่ได้
ครับ
อยากจะโดนเตะหรือไง
ว้ายไม่อยากครับไปไปไปไอ้ทมแล้วไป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 
ไป
ไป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 
ไปไป
ไอ้ละยำ เลี้ยงไม่ได้เรื่องไอ้บ้าเฮ้ย โถ่เว้ย เอาอย่างนี้สิวะ ไม่ได้เรื่องเลย แล้วนี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าแม่เรไรไปไหน
ใจเย็นๆนะพี่
แม่สุข อย่างฉันใจเย็นได้ยังไง ไม่รู้แม่เรไรไปอยู่ไหน
อ้าวแม่น้อยก็บอกเราแล้วไม่ใช่เหรอว่าไปกรุงเทพเพื่อไปหาพ่อแม่นางน่ะ
ก็รู้ แต่เราไม่รู้ที่อยู่ของพ่อแม่ของเรไรเลยนะแม่สุขนะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกพี่
ไม่เป็นไรอะไรงั้นเหรอฮะ
เดี๋ยวแม่น้อยก็กลับมาเองนั่นแหละ
แน่ใจเลย ว่าแม่เรไรจะกลับมาหาฉัน
แหม แม่น้อยน่ะเป็นเมียพี่นะ แล้วแม่น้อยไม่เคยมีผัวที่ไหนมาก่อน พี่เป็นผัวคนแรกของแม่น้อย เชื่อเถอะค่ะแม่น้อยน่ะไปไหนไม่รอดหรอก ยังไงก็ต้องกลับมาซบอกพี่คนเดียวนี่แหละ
จริงแล้วแม่สุข
จริงสิคะ
แล้วถ้าเกิดแม่เรไรไม่กลับมา ฉันจะทำยังไงดี
เอานะ ไม่หรอก ยังไงซะ แม่น้อยก็ต้องกลับมา เราให้อิสระนางขนาดนี้แล้ว ที่สำคัญเราไว้ใจนางด้วยนะ นางจะไปจากพี่ทำไมล่ะ อยู่ที่นี่ก็แสนสบาย มีพี่คอยเอาอกเอาใจ มีผู้หญิงคนไหนไม่อยากได้ผัวเอาใจแบบนี้บ้างล่ะฮะ
ก็ภาวนาขอให้แม่เรไรกลับมาทีเถอะ บอกตามตรง เวลาเนี่ย ฉันคิดถึงแม่เรไรใจจะขาดร้อนๆอยู่แล้วนะแม่สุขเอ้ย
โถพี่
เฮ้ย
พี่ดี
อ๋อผลเข้ามานั่งนี่สิ
โอ้ครับพี่
พี่หลวงว่าไงมั่ง
เฮ้ยโดนไล่ตะเพิดออกมาสิ
ดีสมน้ำหน้า
อ้าวพี่ดีไงมาว่าอย่างนั้นล่ะปะโถเอ้ย
ก็มันน่าไหมล่ะเจ้านายใช้ให้ไปทำงานแต่กลับไม่ได้ความกลับมาแบบเนี้ยดีเท่าไหร่แล้วที่พี่หลวงไม่ไล่พวกเธอออกน่ะ
ท่านผู้ฟังที่รัก สร้างชีวิตจะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม สร้างชีวิตในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ